รู้แล้วต้องร้องว้าวกับสรรพคุณของพริกไทยที่ช่วยดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบนะครับ คุณจะรู้ถึงประโยชน์ของพริกไทยอย่างแท้จริง เมื่อคุณรับประทานอาหารที่ใส่พริกไทยเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ ประโยชน์อย่างที่1ของพริกไทยครับ พริกไทยนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก สามารถช่วยดูแลสุขภาพและแก้ไขปัญหาเรื่องอาการอ่อนเพลียได้อีกด้วย 2 ครับ พริกไทยมีสรรพคุณทางอ้อม เกี่ยวกับการกระตุ้นระบบการไหลเวียนในร่างกาย โดยเฉพาะเลือดลม เหมาะมากๆเลยครับสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีประโยชน์มากในการช่วยทำให้เลือดลมทำงานได้ดี และเป็นประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประโยชน์อย่างที่ 3 ของพริกไทยครับ นั่นก็คือพริกไทยนั้นสามารถช่วยป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในร่างกายได้ และถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำยังสามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพเซลล์ในร่างกายทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และยังสามารถช่วยบำรุงระบบการทำงานภายในของคุณได้ โดยเฉพาะตับของคุณจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ 4 นั้นพริกไทยมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ หรือผู้ที่ต้องการบำรุงระบบประสาทและสมอง พริกไทยนั้นสามารถช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนและการดูแลทางด้านสมองได้ ซึ่งคุณควรจะหามารับประทานเป็นประจำนะครับ จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้มากเลยทีเดียว ประโยชน์ข้อที่ 5 สามารถช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย หรือคล้ายจะเป็นลมได้ ถ้าหากคุณมีอาการหน้ามืดตาลายบ่อยๆ ขอแนะนำให้รับประทานอาหารที่ใส่พริกไทย ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยเม็ด พริกไทยสด ก็สามารถหามารับประทานได้นะครับ มันจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว 6 ครับ มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ขับเหงื่อ เพิ่มอุณหภูมิและคลายความร้อน มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ กับพริกไทยเนี่ย อย่างที่ 7 ครับ พริกไทยสามารถช่วยให้คุณเจริญอาหารได้มากยิ่งขึ้น เหมาะมากครับสำหรับผู้สูงอายุที่ลิ้นอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย ซึ่งสามารถชูรสชาติให้โดดเด่นได้ด้วยพริกไทย และทำให้คุณรู้สึกเจริญอาหารได้มากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับข้อมูลในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรกับประโยชน์และสาระความรู้จากพริกไทย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปครับ เป็นข้อติชม นอกจากนี้ขออนุญาตฝากรบกวนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะทำอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณได้เข้ามารับชมวิดีโอคลิปของเรา และนอกเหนือจากนี้เราก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ